สมอหาย สมอกูหายไปไหน สวัสดีครับคิดถึง Mua Mark กันบ้างหรือเปล่าครับผมตอนนี้นะครับ Mua Mark กำลังจะพาคุณไปที่กางเต็นท์แห่งใหม่นะครับนั่นก็คือ Sky สามร้อยหกสิบ Camp นะครับผมรับลมชมวิวกันแบบสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวแถมยังไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่แค่สระบุรีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น Mua Mark ไม่รอช้าครับเก็บกระเป๋าครับขึ้นรถทันทีงานการช่างหัวมันไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกัน เราเดินทางมาถึงที่จอดรถแล้วนะครับลานจอดรถนะครับเอ่อค่อนข้างมีความกว้างใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากครับสามารถที่จะจอดได้ตามสบายด้านซ้ายจะมีร้านขายขนมนะครับ สำหรับการขึ้นมานะครับที่ด้านบนนะครับสามารถที่จะรถขึ้นได้นะครับแต่เป็นการแค่ลงของเท่านั้นนะครับแล้วเราต้องเอารถกลับมาจอดด้านล่างนะครับเพราะนี่คือเงื่อนไขของเขานะครับจะได้ไม่รบกวนสำหรับคนที่ขึ้นพักนะครับหรือว่าเข้าไปเที่ยวในโซนที่เป็นจุดกางเต็นท์นะครับแล้วเรากำลังขึ้นไปชันนิดนึงครับแต่ว่าสามารถขึ้นได้นะครับรถทุกคันสามารถขึ้นได้เลยนะครับ คุณเห็นความเขียวและท้องฟ้าในสีครามไหมครับโอ้โหแค่เห็นเนี่ยโมมาก็แบบเนื้อเต้นเลยนะครับเอาละตอนนี้เรามาถึงจุดที่อ่าเป็นจุดจอดรถนะครับเพื่อจะลงของนะครับแล้วตอนนี้คนถ่ายเนี่ยแม่งถ่ายอย่างเดียวส่วนโมมาก็ต้องขนของคนเดียวนะครับอ๋อรถกูก็เล็กนะครับแต่ว่ากูเอามาหมดบ้านเหมือนกันนะฮะนี่คือเป็นสไตล์ของการกางเต็นท์ในแบบฉบับโมมานะครับคือมาแค่สองวันครับแต่กูขนมาเหมือนย้ายบ้านอ่าของมันต้องครบเฟอร์มันต้องได้ ช่องใหญ่อาจมีพาโนรามาแบบถ่ายจากโดรนลงมาของกูนี่ดูจาก map ก็พอเอาละครับสำหรับ map นี้เราจะเห็นว่าจากทางขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับข้างบนจะมีจุดอำนวยความสะดวกนะครับเช่นเช่าเต็นท์หรือแม้กระทั่งการสั่งหมูกระทะนะครับนี่เขาก็มีให้หรือแม้กระทั่งคาเฟ่นะครับที่มีเมนูให้เราอย่างครบครันและแน่นอนครับจุดที่พวกมาร์กกางเต็นท์อยู่ตรงจุดที่เป็นลูกศรนี้นั่นเองครับนี่เราอยู่ลึกนิดนึงเพราะวิวมันดีที่สุดครับไปครับเข็นของที่นี่มีบริการรถเข็นนะครับแต่มึงต้องเข็นเองนะครับไม่มีคนเข็นให้ใจลึกๆจริงๆเนี่ย Mua Mark เนี่ยจองอีกที่หนึ่งไว้นะครับนั่นคือโซนนี้นะครับคืออยากได้โซนนี้แต่มันเต็มไปแล้วนะครับเราเรียกว่า private zone นะครับเป็นโซนที่คุณสามารถลงไปแช่ตัวครับแก้ผ้าอยู่ในบ่อนั้นนะครับแล้วเขาจะไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็มีเตียงเสริมให้ได้ถ้ามีคนเข้ามาเพิ่มหรือแม้กระทั่งอ่างจากุซี่นะที่อยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โห Mua Mark คนอยากแช่เลยนะครับโอ้โหตัวที่เป็นสิวอยู่จะได้หายไปเฮ้ยเสียดายนะครับเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยว Mua Mark จะมาใหม่แต่ว่าที่ที่ Mua Mark จะกางเต็นท์เนี่ยมันก็ fever ไม่แพ้กันนะ และโซนนี้ก็คือ Mountain Front นะครับหรือก็คือจุดชมวิวทิวเขานั่นเองครับซึ่ง Mua Mark ก็ไม่พลาดในการจองแถวนี้แทนนั่นเองครับเฮ้ยไม่มีคนมาเลยอะสงสัยแม่งเขาไม่ค่อยรู้จักนะครับ Mua Mark เนี่ยมาก่อนคนแรกได้เลยนะไม่มีใครเห็นไหมไม่มีใครกางเลยมีแค่ข้างๆเรานี่แค่อันเดียวเองเพราะงั้นเราไม่รอช้าครับรีบจับจองครับมีปลั๊กไฟให้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบสร้างรังของเรานะฮะจัดการสร้างรังครับผม ฟ้าคาม ลมวิวดีอย่างนี้โอ้โหเหมาะกับการมานอนเต็นท์จริงๆครับผมเสร็จแล้ว อีเวนเพลินไปหน่อยสองเก้ากูลงเหวเลยเนี่ยแม่งกลางยังไงวะกู <laughs> ต้องบอกวันนี้อากาศดีจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ย Mua Mark เนี่ยเลยรู้สึกว่ามันเหมือนได้พักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราเลยเลือกเดินทางมาตั้งแต่เช้าเพื่อมาหาจุดกางเต็นท์นะครับอ่าแล้วตอนนี้เรามีการกางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยเราเห็นโซนด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยว Mua Mark เนี่ยจะพาทุกคนเดินชมด้านบนด้วยนะครับไปกันครับมีอะไรอยู่ด้านบนไปชมกันเลย พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ Mua Mark ถึงขั้นตกใจโอ้โหแม่งกางเต็นท์กันแล้วโซนนี้เรียกว่า Star View นะครับหรือสัญลักษณ์ตัวย่อคือ เอส วี นะครับเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจับจองนะครับเพราะจะดูดาวแบบวิวสวยมากที่สุดนะครับเพราะอยู่จุดด้านบนสูงสุดนั่นเองครับ Mua Mark เนี่ยจะอยู่ถัดลงมานะครับแล้วก็โซนที่เป็น private zone จะลงไปอีกอันหนึ่งนั่นเองครับมุมนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับต่อมาอันนี้คือมีไว้ทำหอกอะไรวะไอ้ก๊อกน้ำนี้แม่งไหลลงเต็นท์กูพอดีถ้าเกิดมีคนมาล้างจานนี่แม่งเป็นเรื่องเลยเนี่ย ดูเสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูทิศทางว่าแม่งไหลเข้าเต็นท์กูหรือเปล่า ขออย่างนะครับอย่าขอให้มีใครมาล้างอะไรตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวแม่งเข้าเต็นท์นะครับเอาละครับจากจุดนี้พอเรามองลงออกไปนะครับเราจะเห็นเลยว่าบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วก็เราจะเห็นเลยว่าท้องฟ้าแจ่มใสอาจจะมีเมฆหมอกบ้างนิดน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราเชื่อว่าอากาศนั้นต้องดีอย่างแน่นอนนะครับมาเพื่อดูดาวโดยเฉพาะเลยสำหรับ Mua Mark นะครับเอาละครับเดินมาครบวงนะครับก็คือหนึ่งรอบนะครับของรอบเขาด้านบนสุดเนี่ยเราจะมาสะดุดสายตาที่ตรงนี้นะครับนี่คือจุดพักนะครับหรือจุดแวะพักที่เราเรียกว่ามันสามารถมานั่งได้มาคุยกันได้นะมีพัดลมในการให้บริการและก็มีโคมไฟตัวน้อยนะครับอันนี้มันเรียกว่ายี่ห้ออะไรวะ ถึงขั้นทำการ search นะครับเดี๋ยวขออ่านนิดนึงยี่ห้ออะไรวะเดี๋ยวนะโอ้ แบแบโบนอุ้ยอันนี้ราคาแพงนะครับเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยว Mua Mark จะมาลองดูอีกทีนึงนะครับดูว่ามันใช้ดีหรือเปล่าถ้าใช้ดีเดี๋ยวกูเอากลับบ้าน <laughs> ไม่หมดเพียงแค่นั้นเอออันนี้ของแพงแล้วเนี่ยหนึ่งละกูเล็งไว้แล้วเนี่ยนี่กูมาเนี่ยกูช้อปปิ้งก่อนเลยอ๋อนี่สะดุดตีนนั่นคือพัดลมไอโกะนะครับอันนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะเหมือนพัดลมที่บ้านกูงั้นไว้ก่อนโอเคครับ ช็อปแล้วอันนี้กูเล็งไว้แล้วเนี่ยหลอดไฟเนี่ยกูเอาแน่ <laughs> อันนี้เป็นชั้นนะครับน่ารักมากเลยนะครับเอาไว้ใส่ขนมก็ได้นะครับหรือว่าชากาแฟก็ได้ระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่นั่นเองครับอ่าก็มีสองจุดนะครับที่เราสามารถนั่งได้ตรงนี้กับด้านในนะครับเป็นเต็นท์ทรงยาวนะครับโอ้โหอยากมีอย่างนี้ที่บ้านบ้างจังเลยนะครับเนี่ยสวยๆนะฮะแต่เสียดายครับรถ Mua Mark เอากลับไปทั้งเต็นท์ไม่ได้โอเค ไปดูจุดต่อไปเลยครับนี่จุดนี้เลยนี่ Mua Mark ชอบมากตอนกลางคืนนะครับอันนี้ไม่ได้ให้จุดไฟนะครับเพราะว่าเขาจัดว่าเป็น prop เฉยๆนะครับว่าเราสามารถนั่งคุยกันนะครับในกลางกองไฟนี้ได้นะครับก็เป็นมุมนึงแต่โหแต่กูเห็นไม้แล้วอันนี้เอาไว้ทำไมแหลมเชียวเอาไว้ฆ่าเหรอฆ่าแดคูล่าเหรอและนี่คือหน้า จุดที่เป็นจุดถ่ายรูปนะครับก็คือ Sky สามร้อยหกสิบองศาแคมป์นะครับเป็นจุดที่ใช้ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกว่าเราเคยมาที่แห่งนี้นั่นเองครับผม อืมตะเกียงสวยดีนะเนี่ยเนี่ยสนใจอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยอ่า เนี่ยเนี่ยมั่วมาร์กอยากได้อันเนี้ยอ่าไอเนี่ยไอเนี่ยไอแก้วชุดเนี้ยอ่ามั่วมาร์กอยากได้นะครับเดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อนนะครับตรงจุดนี้นะครับที่มั่วมาร์กกำลังให้ทุกคนเห็นอยู่นะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นะที่อย่างนี้แต่เก่าแล้วนะครับเขาเอามาวางไว้นั่นเองครับเพื่อให้เราได้ดูกันตรงจุดด้านหน้าซุ้มตรงนี้นะครับจะมีจุดที่นั่งพักชมวิวนะครับที่เราสามารถสั่งกาแฟจากร้านได้นะครับที่มีคาเฟ่เพราะที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยแล้วก็สามารถมานั่งตรงนี้เพื่อชมวิวและตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรที่มั่วมาร์กจะปลดปล่อยเวลาให้ทุกคนได้พักหายใจและมั่วมาร์กจะได้พักจากการรีวิวสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อทำภารกิจส่วนตัวครับผม กำลังลงแรงเลย <laughs> เกมนี้คือเกมต่อสู้กันนะครับที่เรียกว่า อาร์ โอ วี นะครับดังมากสุดในบ้านเรานะครับในตอนนี้นะครับซึ่งโมมาก็เป็นแฟนคลับของเกมนี้เล่นมานานนะครับเติมไม่อั้นเลยครับผมกับเงินที่เสียไปและนี่คือภารกิจของโมมาครับกูกางเต็นท์เสร็จกูต้องเล่นเกมครับผมนี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับใครลงแรงกับโมมาวันนี้นะครับรับรองครับคุณจะถึงใจเพราะโมจะพาคุณเอาดาว แต่ถ้าสังเกตดูดีๆมั่วมาร์กเล่นไปเนี่ยคือเมฆมันลามหัวมั่วมาร์กโดยที่มั่วมาร์กไม่รู้ตัวนะครับนี่คือกูลงแรงนะครับในขณะเดียวกันกูต้องทำเวลาด้วยนะเนี่ยว่าฝนกำลังจะตกแล้ว ระหว่างนี้พักคั่นโฆษณาครับมั่วมาร์กขออธิบายค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่หน่อยนะครับสำหรับการกางเต็นท์ที่นี่นะครับทุกโซนนะครับยกเว้น private zone นะครับผู้ใหญ่จะอยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทอายุเด็กไม่เกินสิบปีนะครับหนึ่งร้อยบาทต่ำกว่าสิบปีนี่ฟรีนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณมาแล้วคุณก็บอกเลยครับว่าคุณอายุไม่เกินสิบขวบคุณก็จะฟรีแล้ว ส่วน private ก็จะมีสองโซนนะครับมีแบบเอาเต็นท์มากับไม่เอาเต็นท์มาแนะนำให้โทรถามก่อนนะครับเดี๋ยวหาว่ามั่วมาร์กไม่เตือน ห้องน้ำที่นี่ก็เลิศนะครับเพราะว่าทำมาสวยมากนะครับนะมั่วมาร์กคิดว่าห้องน้ำทุกว่ามั่วมาร์กเนี่ยดูเน่าไปเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับสบายมากและแล้วฝนตกแม่งก็ลงมาหาใหญ่นะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่าตอนนี้มั่วมาร์กจะมาเชิญชะตากรรมยังไงอยู่แล้วจะตัดไปดูที่มั่วมาร์กกันบ้าง
ในคลิปต่อไป มาคลิปนี้กูเปียกเพิ่ม เท่านั้นไม่พอสมอหาย สมอกูหายไปไหน
พายุนะครับจู่ๆก็เข้ามานะครับแล้วก็แรงมากๆถึงขั้นที่ว่ามั่วมาร์กเนี่ยต้องมาจับเต็นท์นะครับเพราะว่ามันพัดถึงขั้นเชือกนี่หลุดจากสมอเลยนะครับเนี่ย มั่วมาร์กย่ามใจไปหน่อยนะครับไม่คิดว่าท้องฟ้าใสแบบนี้แม่งจะถูกเล่นงานนี่กูว่ากูมาพักหน้าหนาวนะไม่ใช่พักหน้าฝนแม่งเอ้ยแล้วบันดาลบันเทิง
แม่ง
เปียกทุกรอบ
ตอนนี้ mission หนักกว่าเดิมเพราะว่ากางเกงในตัวเดียวที่มีอยู่ไปแล้ว
ดินแฉะ
คือนอกเหนือจากการที่เต็นท์มันเปียกข้างในนะครับเพราะมั่วมาร์กลืมปิดหน้าต่างนะครับยังไม่พอนะครับมั่วมาร์กยังเสียกางเกงในตัวเดียวด้วยคือเอามาทุกอย่างยกเว้นกางเกงในกูมีตัวเดียวคือตัวที่กูใส่เนี่ยซึ่งตอนนี้มันเปียกไปหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ Mua Mark ในตอนนี้ก็คือ การที่เราจะต้องไม่เดือดร้อนอยู่คนเดียวนะครับ เพราะงั้นเราต้องหันไปดูเต็นท์ข้างๆเราว่าประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับเราหรือไม่นะครับ เพราะงั้นไอ้ยทำไมพี่เต็นท์พี่แม่งดูแข็งแรงวะ อ๋อเปล่าหนักกว่ากูอีกกำลังจับอยู่ <laughs> ช่วยไม่ได้นะพี่ เต็นท์กูยังน้ำเข้าเลย <laughs> นะเพราะงั้นช่วยตัวเองนะพี่นะ Mua Mark ขอตัว ใช่คือ เสื้อเปียกน้ำอะ เสน่ห์เสน่ห์เสื้อเปียกน้ำอะ กูยังมีใจมาถ่ายแบบโดเบอร์แมนอีกทั้งจริงๆแล้วกูต้องเคลียร์น้ำข้างในนะเนี่ย มาถึงช็อตเด็ดของเรา ที่นี่มีหมูกระทะเลยนะครับผม อันนี้ต้องโชว์หน่อยไหม ยี่ห้ออยู่ทางไหน ทางนี้ครับผม ชิบหายแล้วมองไม่เห็น ยากนะครับ เชี่ยสุกไหมเนี่ย อืม อืม สุกไหมเนี่ย ยังไม่สุก โอเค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 เฮ้ยมีปลาหมึกด้วยว่ะลุงกูสั่งชุดใหญ่เลยดีกว่า ว้าว ไม่ทราบว่ากุ้งราคาเท่าไหร่ครับสองร้อยแปดสิบหรือเปล่า
กุ้งบนภูเขาเหรอ
หลับกันหรือยังเอ่ยระวังตะเกียงหายนะจ๊ะ <laughs> วนมาครบรอบครับได้ถุงพลาสติกหนึ่งอัน
เราได้แล้วครับถุงพลาสติกครับผม
ไปปล้นเข้ามาอีก
ฮะ
ปล้นเข้ามาอีก
เออเขาเรียกว่าขอ
ที่นี่อากาศจะมืดค่อนข้างเร็วมากนะครับหลังจากที่พายุผ่านไปนะครับซึ่งแน่นอนว่า Mua Mark ก็คาดหวังเหลือเกินนะครับว่าอากาศตรงจุดนี้นะครับมันจะพัดเมฆไปนะครับและทำให้เราเนี่ยเห็นดาวยามค่ำคืนนี้นะครับอืมทุกคนกำลังหลับฝันดีนะครับอย่างนี้ Mua Mark ช้อปปิ้งสนุก ตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่บรรยากาศและวิวดีมากนะครับในยามค่ำคืนนะครับเดี๋ยว Mua Mark เดี๋ยว clean ก่อน clean ก่อนเดี๋ยวตูดกูอ่าเดี๋ยวที่เขาสกปรกนะครับกูไม่กลัวที่เขากูกลัวตูดกูเองนี่แหละและตอนนี้ Mua Mark ไม่มีกางเกงในนะครับไข่แลบแน่นอนนะฮะพอเปียกไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับวิวดีมากครับอากาศเย็นกำลังดีดีนะครับเราพกปืนฉีดแอลกอฮอล์มาด้วยนะทำให้เรานี้สามารถ clean ให้กับพี่เขาได้ทำดีได้ง่ายๆแบบลับหลังแบบ Mua Mark นะครับ วิวดีว่ะเย็นว่ะไอ้กูว่างว่ะกูเริ่มว่างแล้วเดี๋ยวกู clean แม่งให้หมดแล้วแล้วกันอ๋อ นี่เผื่อวันหนึ่งจะมีคนมาถ่ายรูปดูว่ากูเป็นคนดีกับเขามั่งหลายที่จอดจันกันมาเยอะแล้วหาตะเกียงหาย ภารกิจ Mua Mark ยังไม่จบนะครับเดี๋ยว Mua Mark เนี่ยจะพยายามเก็บภาพดาวภาพไอ้ท้องฟ้ามาให้ทุกคนให้ได้นะครับและนี่คือดาวลูกไก่กับดาวไถนะครับเพราะว่าตอนเรียนมากูจำได้แค่สองดาวที่เหลือกูนอนกลิ้งหมดเลยครับกูหลับระหว่างเรียนเพราะงั้นคืนนี้อาจจะไม่ได้นอนนะครับเดี๋ยวจะแอบออกมาถ่ายทุกๆช่วงเวลานะครับในตีสองบ้างตีสามบ้างตีสี่บ้างนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้เห็นภาพดาวอย่างชัดๆนะครับเพราะงานนี้คืนนี้ Mua Mark จะไม่ได้นอนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพที่สวยงามนั่นเองครับ เสียงพัดลมแรงมากนะครับ เอ้ยไม่ใช่ นี่เสียงลมจริงๆนะครับ แรงมากอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย โอ้น่ากลัวมากครับ และที่สำคัญสุดคือ กูเอากระทะหมูกระทะไว้หน้าเต็นท์กูกลิ่นแม่งเข้ามาทั้งคืนเลย และแล้วก็ถึงในยามเช้าที่ทุกคนเฝ้ารอนะครับ บรรยากาศและลมเย็นๆนะครับ จากอากาศหนาวๆนะครับสำหรับต้นหน้าหนาวนี้นะครับ พัดผ่านนะครับ เข้ามาพร้อมกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นนะครับ บอกได้เลยครับว่านี่คือความสุขที่แท้จริงเลยครับ โคตรฟินเวอร์นะครับ แทบไม่อยากจะลุกออกจากที่นอนเลยนะครับ Mua Mark นี่แทบจะเลื้อยเลย แต่ด้วยภารกิจที่อยากให้ทุกคนได้เห็นอากาศยามเช้านะครับ เลยต้องออกมาเอ็กซ์ไซส์นะครับ มาเดินนะครับ นี่คือสภาพเต็นท์ข้างๆนะครับ ลมพัดปลิวไปแล้วครับ <laughs> โอ้ยกูละสะใจแท้ มันเป็นเพราะมึงแท้ๆเลยเมื่อคืนกูเลยหลับไม่ค่อยลง <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เดี๋ยว Mua Mark ขออนุญาตเล่าให้ฟังระหว่างทานกาแฟที่ coffee shop ของเขานะครับ ของเขาอร่อยมาก เรื่องของเรื่องที่ Mua Mark ไม่ค่อยได้นอนนะครับ มันมาจากคำถามปริศนาจากเต็นท์ข้างๆนี่แหละครับ ที่มันมานั่งระหว่างที่ Mua Mark กำลังจะนอนอยู่เนี่ย มันมีการทายปริศนาได้ยินเสียงแว่วๆนะครับลอยเข้ามาเข้าหู Mua Mark ครับ ไม่ทราบว่าคุณจะเลือกอะไรระหว่างเป๊ปซี่กับสไปซ์นะครับ ถ้าคุณจะเดินป่าหรืออะไรสักอย่างเลยแหละ มันทำให้ Mua Mark คิดในใจทำไมกูต้องเลือกเป๊ปซี่กับสไปซ์เข้าป่าด้วยวะ แถมไม่พอนะครับ เหมือนกับอ่านใจได้ยังบอกนะครับว่าคำถามอาจจะหลอกคุณอยู่ กูงงเลย แม่งกูหลับไม่ลงเพราะคำถามแบบนี้เลยนะครับเนี่ย Mua Mark ก็เลยแทบไม่ได้นอนเลยครับ เลยมีโอกาสเก็บภาพสวยๆ งามๆต่างๆ ให้กับทุกคนได้ชมในคลิปนี้ครับ และตอนนี้ Mua Mark อยู่ในจุดโซนสุดท้ายครับที่เป็นร้าน coffee ของเขานะครับ เป็นร้านคาเฟ่นะครับที่เสิร์ฟทั้งเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็อาหารยามเช้าให้กับทุกคนนะครับ เปิดเวลา แปดโมงเช้าต้องบอกเลยว่าว่ามาแล้วแล้วคุณจะติดใจครับผม Sky สามร้อยหกสิบ Camp ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของ Mua Mark นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับ สวัสดีครับ